สวัสดีค่ะอาหารปักษ์ใต้ครัวคุณทรายค่ะวันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะเราจะมาทำผัดเผ็ดผัดฉ่านะคะเนื้อปลาค้างเหลืองค่ะ วัตถุดิบเราก็มีเนื้อปลาค้างเหลืองค่ะ อันนี้เราให้ที่ร้านนะคะ หั่นแล่บางๆค่ะเราเอาเฉพาะส่วนเนื้อนะคะล้างให้สะอาดค่ะมีเครื่องแกงผัดเผ็ดใต้ค่ะกระเทียมพริกแดงสด แล้วก็พริกแห้งค่ะโขลกพอหยาบๆมีน้ำมันหอยน้ำปลาน้ำตาลทรายน้ำต้มสุกค่ะ มะเขือค่ะเราหั่นนะคะแล้วก็แช่น้ำเกลือเพื่อไม่ให้มะเขือดำค่ะ ข้าวโพดอ่อนค่ะหั่นฝานบางๆค่ะดีปลีค่ะเราใส่ดีปลีด้วยนะคะเพื่อให้ความเผ็ดร้อนหอมค่ะกระชายหั่นฝอยค่ะใบมะกรูดใบยี่หร่านะคะล้างให้สะอาดหั่น ฝานบางๆค่ะมีเท่านี้นะคะง่ายๆค่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มลงมือทำกันเลยค่ะ เราจะมาผัดฉ่าปลาค้างเหลืองกันค่ะตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำมันลงไปค่ะ แค่นี้ค่ะน้ำมันไม่ต้องเยอะค่ะเดี๋ยวรอให้น้ำมันร้อนค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อค่ะ น้ำมันร้อนแล้วค่ะเราจะใส่พริกแกงค่ะลงไปพริกแกงเผ็ดใต้กับพริกแกงที่เราโขลกไว้นะคะใส่ลงไปเลยค่ะ มีพริกแห้งพริกสดกระเทียมค่ะโขลกพอหยาบๆแล้วก็ผัดให้เครื่องหอมค่ะ ใช้ไฟปานกลางค่ะอย่าใช้ไฟแรง ผัดให้เครื่องหอมค่ะ ทำไม่ยากนะคะเมนูนี้ทำง่ายๆค่ะแล้วก็อร่อยด้วยค่ะเป็นกับแกล้มนะคะชั้นเลิศเลยค่ะ ผัดให้เครื่องหอมค่ะ เติมน้ำต้มสุกไปนิดนึงค่ะ ผัดเครื่องหอมแล้วค่ะเราจะใส่ข้าวโพดอ่อนค่ะลงไป เพราะว่าข้าวโพดอ่อนนี้สุกยากนะคะแล้วก็มะเขือเปราะค่ะใส่ลงไปเลยค่ะ ส่วนปลาค่ะจะใช้เป็นปลาอะไรก็ได้นะคะวันนี้เราใช้ปลาอ่าเนื้อปลาค้างเหลืองค่ะ ก็เติมน้ำต้มสุกไปอีกนิดนึงค่ะ ใส่เนื้อเนื้อปลาค้างเหลืองนะคะลงไปเลยค่ะ ค่อยๆคนนะคะ เดี๋ยวเนื้อปลาจะเละค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวทิ้งไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวรอเนื้อปลาสุกค่ะ ปิดฝาแป๊บนึงก่อนค่ะ สักห้านาทีค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อค่ะ เนื้อปลาสุกแล้วค่ะ เราจะใส่กระชายค่ะ กระชายหั่นฝอยนะคะ ใส่ลงไปเลย แล้วก็ดีปลีค่ะ ดีปลีที่เราหั่นฝานบางๆนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เพื่อความเผ็ดหอมค่ะ แล้วก็จะปรุงด้วยน้ำมันหอยค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็น้ำปลาค่ะ ครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ไม่ต้องเยอะค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ หนึ่งช้อนชา แค่นี้ก่อนค่ะ แล้วก็คนส่วนผสมค่ะ ให้เข้ากัน แล้วก็ตามด้วย ผักยี่หร่าค่ะ แล้วก็ใบมะกรูดนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เพื่อความหอมแล้วก็ดับกลิ่นคาวค่ะ เป็นอันเสร็จนะคะ เราจะตักใส่จานนะคะ ค่ะ ผัดฉ่าเนื้อปลาค้างเหลืองเสร็จแล้วค่ะ หน้าตาน่าทานมากๆเลยค่ะ ทำง่ายๆนะคะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆค่ะ หรือกับแกล้มนะคะ ชั้นเลิศเลยค่ะ ใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ และจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ